เหล่านี้นะครับมีทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับเมื่อสักครู่เราจะได้เห็นนะครับว่าด้านลบที่ทำให้เรื่องของงานของประเทศไทยต่อไปด้วยนะครับคราวนี้ในความสำคัญครับว่าสื่อของพวกเราทุกคนจริงๆและน่าห่วงใยไปสู่เด็กและเยาวชนด้วยความสำคัญของ
เพราะเราทุกคนคือพลัง คือเครือข่ายที่จะผนึกร่วมกัน สร้างการเปลี่ยนแปลง สร้างการเรียนรู้และพัฒนาสื่อให้มีคุณภาพ ผู้ผลิตพร้อมสร้าง
นะครับของการที่จะร่วมกันสร้างสื่อ
ประสงค์ที่สำคัญมาก คือเรื่องของการรณรงค์ส่งเสริมสนับสนุนให้สังคมไทย
ที่เห็นผู้เข้าร่วมในวันนี้ให้ความสนใจ กระทรวงวัฒนธรรม ทั้งในส่วนราชการต่างๆ ภาคเอกชน สื่อมวลชน และโดยเฉพาะ การดำเนินงานเปิดเวทีการมีส่วนร่วมของประชาชนทั้ง 5 ภูมิภาค การดำเนินงานของเวทีการมีส่วนร่วมโดยมีท่านอาจารย์ธน
ไปพูดหลายที่ หลายคนลุกขึ้นถามเลยว่า ทำไมมางานเรานะครับงานกองทุน ใครที่เรียนทางด้านสื่อสารมวลชนมาการผลิตนักสร้างสรรค์สื่อ นะครับ เรามีช้างเผือกอยู่ต่อกองทุนไม่ได้ก็เดินมาที่วัฒนธรรมจังหวัด วันนั้นเห็นท่านปลัดยุพากับดร.
สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับดร.ธนกรศรีสุขใสครับเราได้เห็นนี้เราจะพักเบรกกันสักครู่หนึ่ง15 นาทีนะครับแล้วเราจะกลับมาห้อง ครับและภาพที่3นะครับเพื่อความมีส่วนร่วมของพวกเราทุกคนนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยละครับที่ตอนนี้เรามีความตั้งใจนะครับว่าจะมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการร่วมกันและจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะ